พิมรี่พายลุยติดไฟชุมชนคลองเตยหนึ่งร้อยดวง หลังทนเห็นสภาพที่ต้องอยู่กันแบบมืดมิดไม่ไหวแล้ว คนทั้งประเทศจะได้เห็นคลองเตย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เราขอชื่นชมอีกหนึ่งเรื่องที่พิมรี่พายได้ช่วยเหลือผู้คนในหลากหลายที่ และล่าสุดเข้าช่วยเหลือผู้คนในชุมชนคลองเตย ใจกลางเมืองหลวงแล้ว จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปรับฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ พิมรี่พายลุยติดไฟชุมชนคลองเตยหนึ่งร้อยดวง หลังทนเห็นสภาพในชุมชนที่ต้องอยู่กันแบบมืดมิดไม่ไหวแล้ว เจ้าตัวสั่งโซลาร์เซลล์จัดเต็มติดไฟให้สว่าง ทุกคนต้องได้เห็นคลองเตย พิมรี่พายหรือพิมพันธ์สรันรัตน์แม่ค้าออนไลน์ลีลาการขายสุดแซ่บที่มัดใจลูกค้าได้อย่างดีทำรายได้เป็นกอบเป็นกำร่ำรวยมหาศาล แต่เธอไม่เคยลืมที่จะกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกคน แถมยังเดินหน้าในการทำความดี แม้จะเจอเรื่องราวดราม่ามากมายในชีวิต ล่าสุดพิมรี่พายลุยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนคลองเตย ให้มีแสงสว่างในการดำรงชีวิต หลังเจ้าตัวลุยสำรวจพบว่าในชุมชนยามค่ำคืนมืดมิดมากจริงๆ เจ้าตัวสั่งโซลาร์เซลล์จัดเต็มติดไฟให้สว่าง ทุกคนต้องได้เห็นคลองเตย พิมรี่พายพร้อมทีมงานลงพื้นที่สำรวจชุมชนคลองเตย ที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น โดยคลิปเผยให้เห็นพิมรี่พายได้เดินเท้าเข้าไปสำรวจในชุมชน พบว่าตลอดทางเดินเข้าไปในชุมชนนั้นมืดมิดมาก ไม่มีแสงไฟ ในขณะที่สนามเด็กเล่นก็มีเด็กๆออกมาวิ่งเล่นกันด้วยความมืดเช่นเดียวกัน นอกจากนี้พิมรี่พายยังได้ให้กำลังใจเด็กๆในชุมชนคลองเตย โดยพูดว่าโอกาสของชุมชน เดี๋ยวพี่พิมพ์จัดให้ ส่วนโอกาสของชีวิตเองต้องเดินไปหาเอง ซึ่งน้องๆทุกคนในคลิปนั้นมีความฝันที่อยากจะเป็นหมอและโตขึ้นก็อยากมีเงินร่ำรวยเลี้ยงดูพ่อแม่เหมือนพิมรี่พายอีกด้วย พิมรี่พายยังคงเดินเข้าไปสำรวจในชุมชนคลองเตยต่อ และได้พบกับคุณยายท่านหนึ่ง มีอาชีพขายขนมครกเลี้ยงหลาน บางทีเข็นรถเข็นก็ตกหลุมตกบ่อ อาศัยอยู่ที่ชุมชนคลองเตยมานานถึง หกสิบ ปีแล้ว หน้าบ้านของคุณยายไม่มีไฟเลยสักดวง มืดมิดมาก ไฟก็อาศัยเพื่อนบ้านช่วยต่อให้ หลังจากนั้นพิมรี่พายก็ไม่รอช้า จัดไฟโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยดวง งบเท่าไหร่ก็ติด เพื่อให้คนทั้งประเทศจะต้องได้เห็นคลองเตย ขอขอบคุณภาพจาก YouTube พิมรี่พาย และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากคมชัดลึกนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องดีๆล่าสุดของผู้หญิงที่ทรงพลังในโลกออนไลน์หรือโซเชียลมีเดีย พิมรี่พาย ชื่อนี้มีแต่จัดให้ ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและยินดีกับความดีที่พิมรี่พายได้ทำให้กับพี่น้องชุมชนคลองเตยในครั้งนี้นะครับ และขอให้เป็นผู้ให้ที่มีแต่ความสุขแบบนี้ไปเนิ่นนานนะครับ พิมรี่พาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้การเฟ้อต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ